ก็คือทางวุฒิสภา อาจารย์วันชัยสอนศิริ
อา
ก็เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายด้วย แล้วก็เป็นสวด้วย
ครับ
ก็ออกมาระบุถึงเรื่องของร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติค่ะ ว่าในการลงมติเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนเรื่องทางที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ยอาจารย์วันชัยมองว่าถ้าตกลงกันได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องส่งตีความศาลรัฐธรรมนูญ อย่างที่หลาย
อ๋อ
ๆ ฝ่ายสวหลาย ๆ ท่าน
ครับ
ออกมาบอกว่าเอ๊ะจะส่งตีความยังศาลรัฐธรรมนูญดีหรือไม่ ว่าในเรื่องของการที่จะผ่านร่างดังกล่าวเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญปี 2560 หรือเปล่านะคะ โดยครั้งนี้ค่ะ อาจารย์วันชัยบอกว่า การที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ซึ่งค้างอยู่ในรัฐสภาเนี่ยตอนนี้ก็เท่าที่รู้เบื้องต้นกฤษฎีกาปรับปรุงเนื้อหาแล้ว 2 มาตราค่ะ ก็คือมาตรา 10 แล้วก็มาตรา 11 จะได้สอดคล้องกับมาตรา 9 ที่แก้ไขกันไป ซึ่งในการประชุมวิปวุฒิสภาวันนี้เนี่ยทางฐานะประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ก็คือคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเนี่ยแหละค่ะ เขาจะนำรายละเอียดมาแจ้งให้ที่ประชุมทราบ แล้วก็ทำความเข้าใจในเนื้อหา รวมถึงจะหารือกันถึงเรื่องของการลงมติ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่เคยเกิดขึ้นในมาตรา 9 นั่นเองนะคะ ส่วนเนื้อหาที่มีการปรับปรุงก็ตั้งข้อสังเกตแล้วค่ะว่าจะจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ที่จะนำเสนอการทำประชามติหรือไม่ อาจารย์วันชัยมองอย่างนี้ค่ะว่า เชื่อว่าไม่ได้มีรายละเอียดที่จำกัดสิทธิ์ของประชาชน แต่ว่าก็ควรจะปรับปรุงเพื่อให้เนื้อหาสอดคล้องกับมติของทางรัฐสภา ที่มีมติให้สิทธิประชาชนแล้วก็รัฐสภา มีสิทธิเสนอเรื่องทำประชามติไปยังทางคณะรัฐมนตรีได้ นอกจากนี้ก็จะต้องทำให้ไม่ขัดกับหลักการของรัฐธรรมนูญในมาตรา 166 และมาตรา 256 ด้วยนะคะ ส่วนในการนัดประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญวันนี้ก็จะมีการหยิบยกรายละเอียด ซึ่งกฤษฎีกาเสนอพิจารณาหารือมาเพื่อให้ได้ข้อยุติในชั้นกรรมาธิการ ซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามีเนื้อหาพิจารณา 2 มาตราเท่านั้น แต่ว่าต้องให้สิทธิกรรมาธิการทั้ง 49 คนได้อภิปรายแล้วก็แสดงความเห็นด้วย ส่วนมุมมองจากทางรองนายกรัฐมนตรีค่ะ อาจารย์วิษณุเครืองามที่ส่งสัญญาณมาว่าร่างพระราชบัญญัติประชามติเนี่ยน่าจะผ่านวาระ 3 อาจารย์วันชัยบอกว่าก็เชื่อแหละว่าทุกคนเนี่ยต้องการให้ผ่านการพิจารณาค่ะ ที่ผ่านมาไม่ได้มีเจตนายื้อหรือว่าดึงเรื่อง แต่ว่าต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความถูกต้องและชัดเจน ส่วนเรื่องของการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ 1-2 เมษายนนี้ก็คือวันนี้ และก็คาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ด้วย น่าจะตกลงแล้วก็ทำความเข้าใจกันได้ ไม่มีใครติดใจสงวนความเห็นก็ไม่น่าจะมีปัญหาล่ะค่ะ ก็เป็นมุมมองที่อาจารย์วันชัยมองถึงเรื่องของการที่กรรมาธิการวิสามัญจะได้พูดคุยกัน ส่วนเรื่องที่มีหลายๆคนเสนอมุมมองว่ายื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความหลังผ่านวาระ3ดีหรือไม่สำหรับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ อันนี้อาจารย์วันชัยบอกว่าไม่ทราบว่าจะมีใครยื่นเรื่องหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าโดยมุมมองของอาจารย์วันชัยเองเนี่ยถ้าในชั้นกรรมาธิการสามารถพูดคุยตกลงกันได้ และรัฐสภาเนี่ยมีความเห็นร่วมกัน ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นไปตามกรอบและหลักการประชามติด้วยจะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 166 ที่ให้อำนาจคณะรัฐมนตรีต่อการทำประชามติ และมาตรา 256 ว่าด้วยการทำประชามติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้ามีทั้ง 3 องค์ประกอบนี้ อาจารย์วันชัยมองว่าไม่น่าจะเกิดกรณีที่ถูกมองว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญขึ้นค่ะ